Johnny, Johnny,
Yes, Papa.
are your hands dirty?
No, Papa.
Have you washed it?
Yes, Papa.
Let me see it.
Here, here, here.
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราพบกันในวิชาแนะแนวนะคะ เราก็จะมาดูนะคะเนื้อหาของเรานะคะ เป็นเนื้อหาที่จากคุณครูไปค้นคว้าของกรมสุขภาพจิตนะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวของวิถีชีวิตใหม่ ซึ่งเราจะต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตเราไปจากเดิม ซึ่งตัวโควิดนะคะ สิบเก้า จะเป็นตัวเร่งให้เราเปลี่ยนสังคมเร็วยิ่งขึ้นนะคะ เรามาดูนะคะว่าความหมายของ New Normal นะคะ หมายถึงอะไร New Normal นะคะ เป็น เป็นการเรียนรู้วิถีชีวิตใหม่เพื่อป้องกันตัวเองและผู้อื่นนะคะ เป็นการปรับตัวเพื่อดำเนินชีวิตให้เป็นปกติบนพื้นฐานของคำว่า New Normal นะคะ ซึ่งคำว่า New Normal นั้นมันใช้มาตั้งแต่เกิดวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ทาง ทางด้านเศรษฐกิจนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด มาแล้วนะคะทีนี้เรามาดูว่ามันเกี่ยวข้องกับนักเรียนอย่างไรนะคะ อ่ะ อันดับแรกเลยนะคะ นักเรียนคงจะพบว่าชีวิตของนักเรียนเปลี่ยนไปเห็นชัดๆเลย นักเรียนใช้เทคโนโลยีมากขึ้นในการใช้ชีวิตปัจจุบันนะคะ ใช้อินเทอร์เน็ตมากขึ้นนะคะ แล้วแทนที่นักเรียนจะได้พูดจาพบปะพูดคุยกับเพื่อนๆของเรา เราก็มาใช้เทคโนโลยีในการสื่อสารพบปะพูดคุยนะคะ เจรจากันนะคะ เราใช้อินเทอร์เน็ตเป็นตัวเชื่อมในการใช้เทคโนโลยีนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะเห็นว่าชีวิตของนักเรียนที่เคยได้พูดคุยได้เล่นได้หยอกล้อได้ใช้ชีวิตกันในโรงเรียนนั้นมันเปลี่ยนไปมากนะคะ นักเรียนก็ต้องปรับตัวนะคะ บางคนก็ปรับตัวได้ดี แล้วก็ใช้เทคโนโลยีได้เหมาะสมกับวิถีชีวิตใหม่ของเรานะคะ ทีนี้นักเรียนไปดูอันต่อไปนะคะ นอกจากว่านักเรียนจะใช้เทคโนโลยีมากขึ้น บางคนก็ ลดการพบปะผู้คน การสังสรรค์ ต่างๆนะคะ มาใช้จ่ายแบบ ออนไลน์มากยิ่งขึ้น มีการสั่งอาหารทางออนไลน์ มี Grab มาส่ง อาหารถึงบ้านนะคะ ก็ ครูคิดว่ามันหลายๆอย่างมันก็เปลี่ยนไปจากชีวิตเดิม ปกติของนักเรียนนะคะ มันเป็นวิถีชีวิตใหม่ที่เราต้องปรับตัวกับมัน นะคะ อ่ะ นอกจากนั้นนักเรียนคงจะพบว่าผู้ปกครองของเรา ใช้เงินอิเล็กทรอนิกส์ มากขึ้น มีการโอนเงิน ซื้อ ซื้ออะไรคะ ซื้อ ซื้อสินค้า และแม้กระทั่งโครงการคนละครึ่งของรัฐบาล หรือโครงการอื่นๆก็จ่ายเงินในรูปแบบของเงินอิเล็กทรอนิกส์นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนเห็นว่า มันเริ่มเปลี่ยนไปแล้ว ต่อไปครูคิดว่าเราจะใช้เงิน ที่เป็นธนบัตรหรือเป็นเหรียญน้อยลงนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราตามเทคโนโลยีแล้วเราก็ปรับตัว เราก็จะสามารถอยู่รอด เพราะฉะนั้นอาชีพใหม่ๆเกิดขึ้น ในช่วงที่มัน ปรับตัวใครที่ปรับตัวได้ดีนะคะ ก็สามารถอยู่รอดได้ บางธุรกิจเราไม่สามารถ ที่จะ อยู่แบบปกติได้แล้ว เราต้อง เราต้องปรับนะคะ นักเรียนจะเห็นว่า พ่อค้าแม่ค้าที่ทำธุรกิจอาหารตามสั่ง ถ้ายังคงนั่งทานที่ร้านอยู่ ก็ ก็ ยอดขายเราก็ อาจจะไม่พุ่ง แต่ถ้าหากว่า เราปรับตัวมาเป็นรูปแบบ ออนไลน์ส่ง มีพนักงานไปส่งให้ถึงหน้าประตูบ้าน อย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะทำให้ ธุรกิจอยู่รอดชีวิตเราก็อยู่รอด เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเปลี่ยนในชีวิตเรานักเรียนต้องตามแล้วก็ต้อง ศึกษาด้วยตัวเองนะคะ บางครั้งหลักสูตรของเราปรับ ยังปรับไม่ทันนะคะ คือเหตุการณ์มันผ่านมานานมากแล้ว แต่เราก็ยัง ยังไม่ได้ปรับ ยังไม่ได้เปลี่ยนหลักสูตรนะคะ เพราะฉะนั้น บางสิ่งบางอย่างเราต้องไปเรียนรู้เองนะคะ แม้กระทั่งการเอาตัวรอดในยุคโควิด เราก็ต้องเรียนรู้จากข้อมูลข่าวสารทางเทคโนโลยี นักเรียนต้อง ต้องเฝ้าติดตามข่าวสารเองนะคะ อ่า ในข้อต่อไปเรามาดูนะคะ นอก นอกจากว่าธุรกิจมันเปลี่ยนไปแล้วนะคะ ในเรื่องการ ดูแล สุขภาพของตัวเองแล้วก็คนรอบข้างนะคะ นักเรียนจะเห็นว่า ความสะอาดเพิ่มมากขึ้นนะคะ เราใช้แอลกอฮอล์เพื่อตัวเราไม่พอเราก็ต้องเผื่อผู้อื่นนะคะ มีแอลกอฮอล์วางไว้นะคะ ที่หน้าบ้าน ใครเข้าบ้านมาก็ต้องล้างมือให้สะอาดนะคะ บางคนมีมีสเปรย์พ่นก่อนเข้าบ้านก็มีนะคะ พ่นรองเท้าพ่นนะคะ เข้าของเครื่องใช้ก่อนที่จะนำเข้าบ้าน มีการนำเข้าของเครื่องใช้ที่เรารับซื้อมาจากออนไลน์ เราก็ต้องนำมาตากแดดก่อน ก่อนที่เราจะเข้าบ้านนะคะ เป็นเราก็ต้องดูด้วยว่าสินค้าชนิดใดมันตากแดดได้นะคะ ไม่งั้นมันก็ ก็ ก็จะเกิด เกิดความเสียหายของสินค้านะคะ เราต้องดูว่าเราสั่งอะไรมาแต่ก่อนเข้าบ้าน ต้อง ต้องนำไปตากแดดสักพักหนึ่งก่อนนะคะ ถึงจะเข้าบ้านได้นะคะ ทุกครั้งที่เราแกะของนะคะ เราก็จะต้องล้างมือให้สะอาดนะคะ นอกจากเราจะดูแลตัวเองแล้ว เราก็ต้องดูแลคนรอบข้างเราด้วยนะคะ ดูแลน้อง ดูแลคุณพ่อคุณแม่ คอยเตือนกันว่า ล้างมือแล้วยัง อ่า ล้างแอลกอฮอล์แล้วยังนะคะ เข้าบ้านมาแล้ว เปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำทันทีไหม ได้ล้างจมูกแล้วยังนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เราไม่ได้ดูแลเฉพาะตัวเรา เราต้องดูแลคนรอบข้างด้วยนะคะ เพื่ออะไรคะ เพื่อ เพื่อสร้างสมดุลชีวิตนะคะ ปรับสมดุลชีวิตนะคะ เราจะได้ ถ้าทุกคนรอดเราก็รอดนะคะ ถ้าคนในบ้านรอดเรารอดนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนในบ้านเราจะต้องปลอดภัยนะคะ อ่า เราใช้เวลาปรับสมดุลชีวิต ใช้เวลาในบ้านมากขึ้น อยู่บ้านมากขึ้น ทำงานที่บ้านมากขึ้นนะคะ อันนี้คือ คือวิถีชีวิตใหม่ของเรานะคะ ทีนี้เราไปดูว่า ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะวิตกกังวล เวลาเราไปไหนหรือเราพบปะผู้คนใกล้ๆบ้านเรา เราอาจจะสงสัยว่าเราป่วยเรามีเชื้อหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นเราก็มาสังเกตดู คุณครูก็ไปนำข้อมูลนะคะ มา มาจากแหล่งที่เชื่อถือได้ อันนี้เป็นข้อมูลของโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะคะ เรามาดูผู้ป่วยโควิดนะคะ จะมีอาการอย่างไรนะคะ อ่า อันนี้เป็นข้อมูลที่ได้มาจากองค์การอนามัยโลกด้วยนะคะ ทาง ทางโรงพยาบาลก็ไปเอาข้อมูลมาจากองค์การอนามัยโลกนะคะ บอกว่า จะมีไข้ประมาณ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ คนที่ ที่ ที่เป็นโควิดเนี่ย แล้วก็จะมีอาการไอแห้งๆ ร่วมด้วย หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มีไข้ ก็มีไข้ แปดสิบแปด ไอ หกสิบแปด นะคะ เหนื่อย สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไอแบบมีเสมหะ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หายใจลำบาก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เจ็บคอ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ปวดตามกล้ามเนื้อ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ปวดหัว สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หนาวสั่น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ อาการที่พบน้อยนะคะ ก็คืออาการคลื่นไส้อาเจียนคัดจมูกท้องเสีย อันนี้จะมีอาการร่วมด้วยน้อยนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าเรา มีอาการดังกล่าวนี้ นักเรียนก็ต้อง ต้องพบแพทย์แล้วละ หรือว่าถ้าหากครอบครัวเรามีอาการนี้เราต้องติดต่อแล้วล่ะ นะคะ อ่ะ ทีนี้ เราก็จะมาดู ดูต่อ นะคะว่า ถ้าหากว่า อาการอย่างอื่นที่ ที่ ที่เราพบเห็นนะคะ ที่ บางคนเป็นแล้ว เรารู้ทันทีเลยว่า ว่าป่วยโควิดก็คือ ลิ้น ไม่ ไม่รับรส นะคะ จมูก ไม่ได้กลิ่น อันนี้ ส่วนใหญ่แล้วก็จะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะติดเชื้อ โควิด แต่บางคนก็ไม่ได้มีอาการอะไรเลย ไม่ได้แสดงอาการเลย นะคะ เพราะฉะนั้น นักเรียนข้อมูลเหล่านี้นะคะ นักเรียนต้องพยายามตามข่าวสารให้ทันนะคะ นักเรียนก็จะไป ไปดูว่าในแต่ละวันเรามีผู้ป่วยกี่คน เราไปดูได้จากสาธารณสุขจังหวัด เพจสาธารณสุขจังหวัดนะคะ แล้วก็จะ เอ่อ ประชาสัมพันธ์ของจังหวัดอย่างเงี้ย นะคะ หมายเลข โทรฉุกเฉิน ของจังหวัดนะคะ แล้วก็เป็นแพทย์ทางเลือก นักเรียนต้อง ต้องเข้าไปดูแล้วนะคะ ว่าความรู้อะไรที่เราสามารถจะช่วยเหลือคนในครอบครัวเราได้นะคะ อ่า ครูคิดว่าข้อมูลเหล่านี้นะคะ น่า น่าจะเป็นประโยชน์บ้างสำหรับนักเรียนในวิชาแนะแนวของเรา แล้วใน ในชั่วโมงหน้านะคะ เรามาพบกันต่อในรายละเอียด อื่นๆ กันนะคะว่า เราจะรอดจากโควิดได้อย่างไร นะคะ
Is it Mama?
ตอนนี้เรา
Yeah, yeah, yeah.
เราฟังเพลงนิดนึงผ่อนคลายนิดนึงนะคะ
Johnny,
Yes, Papa.
You are to stay home.
Why, Papa?
To keep safe distance.
Okay, Papa.
Cover your sneeze.
Achoo, achoo, achoo. Jeannie, Jeannie, Yes, Mama. Keep yourself clean. Okay, Mama. Stay put at home. Sure, Mama. And don't you touch mouth. Oh, oh, oh.
อ่าก็เป็นเพลงคุณพ่อคุณแม่บอกให้ลูกๆอยู่บ้าน อย่าไปไหนนะคะ แล้วก็ล้างมือให้สะอาด
Papa, Papa.
Yes, Johnny.
นะคะ
What is COVID nineteen?
อ่า
A virus, Johnny.
สำหรับวันนี้นะคะ
Does it spread?
ครูคิดว่าคงพอ
Yes, Johnny.
สมควรกับ เวลาแล้วพบกันใหม่นะคะ
I'll be careful.
สวัสดีค่ะ